เอานะต่อคลิปสอง ยังถึงกับ ดันอยู่ นะโอ้โห เฮ้ยเหยียบ อันนั้นข้างแน่เลย อ่ะเข้าโรงเชือดครับคันนี้ ตัด <laughs> ดู นี่สภาพขยงขยะนะครับล้นปิวเข้า เบาะสวยนะเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะใครที่ติดตามคลิปนี้ นะแล้วก็ผ้าม่านนะ ยางไม่สวยแต่กระทะได้อยู่ นะฮะรถบัสสิบสองเมตรคันนี้ก็มาโอ้โห เยอะเออ
ห้องยัง ห้องยังล่ะ
เออ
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 สาว
เออ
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 เออเออ
เออ
เออ
เบิดเลยดิเบิดเลยเบิดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดเลย
คนหมดคนหมด้
โอ บ่ได้เลยยกไม่ได้นี่ยกไว้ยกไว้
เออ เออ มันจำเลยวะ
ฮะ
จำแล้ว
โอ้ห้องน้ำเด้อห้องน้ำเด้อ โอ้รอห้องรอแม่ทางนั้นโอ้ยังบ่แรงนั่นอยู่ จะไม่ได้ดึงไหมบ่เนี่ย โอ้ เอาโยก แตกแล้วไฟหน้าเจ้าออกเลยนะเขาดันอยู่ไหมจอย โว้ยทางนั้นดันทางนี้มันมาห้องไว้ จะห้องไว้ให้ยังล่ะเขาดันไว้อยู่ไหม
ห้องมันไหลถึงตัว
<coughs> โอ้ก็ให้มันไหลฮอดอันนั้นก่อนเนาะ
ตามมีจังไรวะ ไก่ขึ้นแล้วตาม
เอ้ยอย่างนี้ก็ซึม
ขึ้นแล้วตรงแล้วตามมาตามมา
มาเอกเอกเอก
อีกนิดนึง
เจ้าสิห้องไงไอ้จ้อยเลยเนี่ย เขาดันอยู่ในแม่มันยังบวิดอยู่นี่ โอ้ยผู้หนึ่งดันผู้หนึ่งห้องล้อแล้ว
มันคือโพไหลสิจ้อย ต้องนี่สิทำ
ดึงไม่แล้ว ทางนี้ลงบักหลายนี่ไหม มันเวลาถังแก๊สมันตกลงใส่รถอย่างนั้นเด้ พี่ ฮะ เนาะ แยกทุกชิ้นส่วนคันนี้เครื่อง พี อี ท่ออ้อมครับพวกเบาะพวกอะไรก็แยกนะ เนี่ย เบาะภายในยังก็สวยเลยเป็นรถกึ่งพัดลมกึ่งแอร์นะครับแอร์แขวน นะฮะรถ นี่ซุ้ม ตัดหมดนะนี่ เส้นเหล็กหมดแล้วนี่ตู้ลำโพงยังอยู่ ทีวีไม่มีละ นะฮะ เสียดายไหมนะฮะ นี่ นี่พัดลมสวยๆเลยพัดลมนี่นะ พัดลมสวยๆเลย เป็นสิบตัวครับนี่ เบาะกำมะหยี่ยังสวยๆอยู่ครับ นี่ข้างหลังจะมีช่องอย่างนี้ให้บางอันก็หลุดออกแล้วใส่ที่ใส่แก้ว พับเก็บได้นะ เข็มขัดก็มี เชื่อไหมเข็มขัดตอนเขาประกาศใหม่ๆนี่ เป็นหมื่นนะ ผมเคยขายได้เกือบหมื่น ชุดหนึ่งคันหนึ่ง เนี่ยเข็มขัดนี่แพงแต่ทุกวันนี้โอ้ยเส้นละห้าสิบบาท <laughs> นะฮะ ไม่ดีด้วยสีดำนี่วิ่งไม่ดีเลยลุยเลย อันนี้สีเทามั้งนี่ สีดำโอ้นี่สีดำน่าจะ ทำดี นี่ฮะ ไซเรน ไฟ โอ้ตู้ลำโพงข้างหลังยังสวยอยู่ ทีวีตรงนี้ก็ไม่มีละ โอ้โหดูเขาเอาที่นอนขึ้นมานอนเลย เนี่ยโซฟา ขาดละ ผ้าม่านโอ้ตู้ลำโพงตรงนี้สวยอยู่ครับนี่ เนี่ยแต่ตู้เล็กนะ อืมอังเปา ชินจีโยเอเชนเน่หัวใช่ นี่ครับ รื้อหมดครับ พวกนี้น่าจะเป็นอาทิตย์หรือ ประตูลม นะใครเอาอะไรมาเอานะไม่สั่งจองนะครับ มาเลือกดูได้เลยนะคันนี้อยากได้อะไร นี่ฮะ สวิงพวกนี้ หรือขายนี่ ของไทย แซด เอ็ม โอ้โหมีกุญแจล็อกด้วย ไฟท้าย ชุดแอร์ หม้อน้ำหม้อน้ำเล็กนะฮะหม้อน้ำแอร์ โล่งดีครับข้างหลัง เป็นเครื่องยนต์ อีซู เจ็ดสี่ แงแขวนแขวนแขวน อันนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำเสริมมั้ง ตัวนี้มีคัสซีไหมไม่รู้หนุนเบรกแห้งครับ แห้งหน้าหลังเลยแหละตัวนี้ เป็นไงสภาพ ตอนนี้ก็หมดแล้วครับ หมดยุค สภาพไม่สวยจริงๆขายไม่ได้ครับรถบัสนี่ โอ้ตัวถังยังไม่ผุเลยนะแต่สีมีแตกอยู่ เนี่ย ถังน้ำมัน เปิดไม่ได้ โอ้ถังน้ำมัน มีไหมนี่ ถังน้ำมันสวยๆอยู่นะ แต่ ถ้าแกะออกมาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะสวยไหม ถังน้ำมันแต่ทรงสวยอยู่น้ำมันแบบนี้ พี อี ครับ นี่ เครื่องดีเลยตัวนี้ ไดชาร์จสองตัวสามตัว คือตัวนี้พัดลมมันมีสองตัวเลยนะ เอ้ยไม่ใช่พัดลมอะไรเขาเรียกอะไรล่ะ หม้อน้ำสองตัวนะฮะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับนี่หม้อน้ำหม้อน้ำหน้าเครื่องแล้วก็ข้างเครื่องนะฮะ ใส่จุกๆเลย น้ำ เอา ยางกระทะขาย ถอดขายหมดนะฮะนี่ เบรกแป้นเหยียบ เบาะเบอะนะฮะรื้อหมดแล้วนะฮะคันนี้รีบๆเลย นะฮะเรือนไม้ คือ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยโอ้โหได้ขายหมดนะพวก กระจงกระจอกกระเจ๊กกระเจ๊ก เนี่ยพวกนี้ ได้ขายหมดเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็ เงียบหายนะฮะกระจกก็ทุบแตกหมดละ ฮะ ใครหาอะไรอยู่ก็ลองมาดูนะครับคันนี้แยกชิ้นส่วนแล้วนะฮะด่วนๆเลย ใครอยากได้เอาไปใช้ เอาไปปั้นเอาไปทำนู่นทำนี่นะฮะ คันหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นคันไหนอีกเดี๋ยวตัดคันนี้เสร็จก่อนนะฮะ ทำไปเรื่อยๆ